iPhone 12 Pro กล้องจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะต่างกับ สิบเอ็ด แค่ไหน วันนี้เรามานั่งคุยกันครับ iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro นั้นมีขนาดเท่ากัน หน้าจอเท่ากันแตกต่างกันตรงที่ สิบสอง Pro นั้น ความสว่างสูงสุดของหน้าจอนั้นจะมากกว่า สิบสอง ธรรมดา แรมในตัวเครื่อง สิบสอง ธรรมดามี สี่ กิกนะครับ สิบสอง Pro ได้ หก กิก แบตเตอรี่เท่ากัน ซี พี ยู ตัวเดียวกัน กล้องหลัง เลนส์ Wide กับ Ultra Wide ตัวเดียวกัน แตกต่างกันอยู่แค่ สอง จุดหลักๆนะครับ คือ หนึ่ง สิบสอง Pro คุณได้ เลนส์ tele หรือว่าเลนส์ซูมนะครับ สอง เท่า ซึ่งสำหรับผมไม่ค่อยได้ใช้ สอง ก็คือ LiDAR ซึ่งเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปกระทบวัตถุแล้วส่งสัญญาณกลับมาเพื่อจะบอกตัวรับหรือตัวมือถือของเรานั้นว่าวัตถุอยู่ห่างใกล้ไกลแค่ไหนนะครับ โดย LiDAR นั้น เป็นเทคโนโลยีเลเซอร์สแกนสามมิติที่เรียกว่าทันสมัยมากๆในยุคปัจจุบันนะครับ นอกจากการที่มันจะสามารถสแกนเป็นสองมิติเหมือนปกติแล้วเนี่ย มันยิงทะลุข้างหลังกระเด้งกลับมานะครับ ที่ตัวเราเนี่ยกลายเป็นสามมิติได้ จุดต่างหลักๆของ สิบสอง และ สิบสอง Pro มีเท่านี้จากสัปดาห์ก่อนที่ผมรีวิว สิบสอง กับ สิบเอ็ด ไปนะครับ ก็วันนี้ยังคงใช้ สิบเอ็ด มาเป็นตัวตั้ง เช่นเคยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองคิดว่าจะ อัปเกรดเป็น สิบสอง Pro หรือเปล่า ที่ใช้ สิบเอ็ด เพราะว่า อย่าลืมว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max นั้น เลนส์ชุดกล้องนะครับ Ultra Wide กับ Wide นั้นเป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นจะหยิบตัวไหนมาถ่ายก็ได้ผลงานที่เหมือนกันนะครับ และพอเราเอามาเทียบกับ iPhone 12 Pro ในวันนี้นั้น ผลงานที่ได้ก็เป็นเช่นเคยกับสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ ด้วยชุดเลนส์ของ สิบสอง และ สิบสอง Pro ที่ปรับปรุงใหม่นั้น มีค่ารูรับแสงที่ หนึ่งจุดหก ทำให้ภาพที่ได้นั้นมีความสว่างมากกว่านะครับ ภายใต้ชิปตัวใหม่นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ของ iPhone 12 Pro นั้น จะได้ Dynamic Range ที่แตกต่างจากเดิมเล็กน้อย ใครสวย ใครไม่สวยนี่ต้องบอกว่าอยู่ที่คนชอบ แต่สำหรับผมที่ลองถ่ายมาเนี่ย มัน มันผัดกันแพ้ผัดกันชนะ แต่ถามว่าใครให้ white balance ที่ตรงกว่า เอ่อ ต้องสารภาพว่า สิบเอ็ด ผมให้ white balance ที่ตรงกว่า เพราะ สิบสอง นั้นสีขาวมันขาวเกินกว่าความเป็นจริงไปเล็กน้อย แต่ด้วยชุดเลนส์ที่บอกแล้วครับ ปรับรูรับแสงเป็น หนึ่งจุดหก เทียบกับ หนึ่งจุดแปด ในปีก่อนนั้น การถ่ายในที่ที่แสงเริ่มน้อยลงนะครับ มันจะเห็นผลที่ค่อนข้างแตกต่าง อย่างจานรองแก้วนี้นะครับ จะเห็นว่ามันสว่างกว่า ฉากหลังนะครับ ตัวตู้ตัวฝ้าเนี่ยจะได้ฝ้าที่ขาวกว่า และมี noise น้อยกว่า อีกทั้งนะครับ ตัว สิบสอง Pro นั้น กับ สิบสอง เหมือนกันนะ อย่าลืม จะได้ Night Mode นะครับ ทุกๆเลนส์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้อง Wide และ Ultra Wide รวมถึง Tele ด้วย จะมี Night Mode ดังนั้นเราจะได้เปรียบจากตัว สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ค่อนข้างเยอะในกรณีที่เราถ่ายที่แสงน้อยหน่อย แต่ถ้าที่ทดสอบนะครับลองถ่าย Ultra Wide เนี่ยในที่แสงน้อยเป็น Night Mode บน สิบสอง Pro บน สิบเอ็ด นั้นผมได้โหมดธรรมดาแล้วผมปรับ exposure บนตัวกล้องให้สูงขึ้น ก็ได้ภาพที่สว่างใกล้เคียงกัน เพียงแต่พอเรา crop ดูรายละเอียดแล้วเนี่ย ตัว สิบสอง Pro ที่มี Night Mode ใน Ultra Wide นั้น คุณภาพรายละเอียดทำงานได้ดีกว่า Noise น้อยกว่า ได้ภาพที่สะอาดสะอ้านมากกว่า และในขณะเดียวกันนะครับ ตัวใหม่เนี่ย LiDAR ซึ่ง LiDAR เนี่ยเป็นจุดขายของ สิบสอง Pro เลย แล้วก็เป็นชื่อคลิปของคลิปรีวิว สิบสอง Pro วันนี้ด้วยนะครับว่า LiDAR มันช่วยแค่ไหน อย่าลืมนะครับ Apple บอกมาตรงๆเต็มๆอยู่หน้าเว็บอยู่แล้วว่า LiDAR มาช่วยในการทำโฟกัสให้เร็วขึ้นนะครับ เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นในสภาวะแสงน้อย และช่วยถ่ายภาพบุคคลนะครับ หรือ Portrait Mode ในโหมดกลางคืน หมายความว่าคุณสามารถมี Night Mode และ Portrait Mode ไปพร้อมๆกันได้อาศัย LiDAR ช่วย ดังนั้นไม่ต้องมโนนะครับว่าว่าฉากธรรมดาตอนกลางวันเนี่ย LiDAR จะทำให้คุณหลอดไม่หาย เขาบอกเฮ้ย สิบสอง Pro หลอดไม่หาย ไม่รู้ปีนี้ไม่ได้ test แต่ว่าผมถ่ายต้นไม้เนี่ยตะแกรงต้นหนวดเคราฤาษีผมเนี่ยหายบน iPhone 12 Pro แต่ความตลกคือ สิบเอ็ด วันนี้ไม่หายนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ่ายไปถ่ายมาหลายๆภาพเนี่ย มันก็มีหายบ้างไม่หายบ้างแล้วแต่ แต่พอตอนกลางคืนหรือว่าที่แสงขมุกขมัวหน่อย มัน trigger LiDAR ว่าเฮ้ยแสงมันไม่พอในการโฟกัส จะเห็นได้เลยว่าภาพจาก iPhone 12 Pro ที่มี LiDAR นั้น ได้ภาพผลงานที่ออกมาดีกว่าอย่างชัดเจน ไปถ่ายตัวที่เป็นบุคคลนะครับ เทียบ สิบเอ็ด กับ สิบสอง Pro นั้น มันก็แตกต่างกว่ากันไม่เยอะในมุมของ LiDAR และพอเราจะมา trigger นะครับ ตัว Portrait Mode กับ Night Mode บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่แบบหยิบขึ้นมาเปิดปุ๊บแม่งมืดๆ เปิดปุ๊บ เปิด Portrait ปุ๊บจ่อปุ๊บ Night Mode ขึ้น มันประสบการณ์ผมคงไม่ดีมั้ง มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันต้องแบบมาพลิกแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเอ้ยเอ้ยเออเนี่ยได้แล้วนะแล้วก็กดถ่ายชัวร์เพราะ Night Mode เป็น auto นะครับ แล้วแต่มือถือจะคิดว่าควรจะใช้ Night Mode หรือยัง แต่พอใช้ Night Mode ได้พ่วงเนี่ย ภาพที่ได้ออกมาอย่างที่เห็นครับ ชอบไม่ชอบนี้สุดแท้แต่เลย แต่ถามผมว่าผมชอบไหม ก็ดีแหละ ถ้าเกิดเผอิญซื้อ สิบสอง มา สิบสอง Pro มาใช้เนี่ย ก็ดีแหละ แต่ถามว่า สิบเอ็ด ที่อยู่ในมือตอนเนี้ย ถ่าย Portrait ที่แสงน้อยหน่อยอย่างที่เห็นในตัวอย่างเนี่ย โอเคไหมเอ้ยมันโอเคอยู่แล้ว แล้วมืดกว่านี้ล่ะ ชีวิตผมไม่ได้ไปมืดกว่านี้ไงตอนเนี้ย อายุเยอะแล้ว จากตัวอย่างทั้งหมดก็จะเห็นได้ว่า LiDAR ในการถ่าย Portrait Mode ในที่แสงน้อยทั้งใช้ Night Mode และไม่ใช้ Night Mode นั้น มันค่อนข้างเห็นผล แต่มันก็ไม่ได้แบบว้าวขนาดที่แบบมันมันขาดลอยแบบเฮ้ยแม่งไม่มี LiDAR ไม่ได้แล้วอ่ะ และถ้าเกิดไม่ใช่เป็น Portrait นะครับ ถ่ายในที่กลางคืนเป็น Night Mode นั้น ถ่ายมาพัวเนี่ย LiDAR ทำงานนะครับ การถ่ายเนี่ย ให้ความรู้สึกที่เร็วแตกต่างกันไหม บอกเลยว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่กับ สิบเอ็ด คือยกขึ้นมาถ่ายแชะแล้วก็วิ่ง ชึก คือปกติไม่ได้เหมือนกับว่าเฮ้ย สิบสอง Pro มันแบบ เฮ้ยโหแม่งเร็วจัดเลย ไม่เป็นไง ผลงานที่ได้ออกมาเนี่ย ความตลกก็คือบางจังหวะ สิบเอ็ด แม่งสว่างกว่า สิบสอง Pro บางจังหวะก็ใกล้ๆกัน แต่พอแน่นอนครับ พอเปิดเป็น Ultra Wide ปึ้งที่ สิบสอง Pro และ สิบสอง นะครับ มี Night Mode ปุ๊บเนี่ย ความต่างเห็นชัดเจนนะครับ แน่นอนครับ ตั้งแต่ต้นคลิปที่ทดสอบมาเนี่ย เป็น Ultra Wide แล้ว Night Mode เนี่ย ต้อง สิบสอง และ สิบสอง Pro เท่านั้นแล้วมันตอบโจทย์มากๆ สำหรับงานวิดีโอนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับ ภาพนิ่ง คือถ้าถ่ายในที่แสงปกตินะครับ ตอนกลางวันหรือว่าอะไรในห้องในห้างเนี่ย ถ่ายแล้วเนี่ย ความแตกต่างมี นิดหนึ่ง มันสว่างกว่า มันอาจจะดูขาวกว่า Dynamic Range ท้องฟ้าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ โอเคแหละ มันอาจจะดีกว่านิดนึง แต่โดยรวมนั้นมุมต่างๆที่ลองมาแล้วในสภาพแสงปกติ แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ เรียกว่าต่อให้ต่างก็น้อยนิดมากๆ จนไม่เป็นสาระสำคัญจนผมจะต้องมาเชียร์เพื่อนๆว่า เฮ้ย แม่งได้เลยมันต้อง สิบสอง Pro เท่านั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบนั้น แต่พอเป็นตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ย ความต่าง เริ่มเห็นท่อนปูนนั้นขาวกว่าภาพโดยรวมต้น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 หญ้านั้นสว่างกว่า พอเราบิดขึ้นมาด้านบนนะครับ ท้องฟ้ามุมกว้างๆเนี่ย noise น้อยกว่าได้ภาพไม่ใช่ได้ภาพได้ไฟล์วิดีโอที่คลีนกว่า แม้ว่าจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็สำหรับคนที่ที่ชอบถ่ายวิดีโอเหมือนผมเนี่ยแล้วก็บางจังหวะที่พอกลางคืนอย่างไม่ต้องมืดๆไปทางไหนเราแค่ไป Ocean World อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเว้ยเราได้ภาพที่คลีนขึ้น ส่วนกล้องหน้านะครับในการถ่ายในสตูดิโอนะครับก็จะได้รูปลักษณ์ประมาณนี้ ของจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ดูจากหน้าจอเนี่ยไม่อยากจะบอกว่าตัว สิบเอ็ด นั้นจะดูขาวกว่าตัว สิบสอง Pro แต่ว่าของจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในหน้าคอมอีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วตามเอ่อสเปคนะครับ ตัวทั้งสองตัวนี้นั้น กล้องหน้านะครับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ตอนนี้เราทดสอบนะครับถ่ายวิดีโอกล้องหน้าในที่แสงน้อยกว่าเดิมเพราะว่าเรา อันนี้คือไฟที่เราใช้ถ่ายสตูดิโอนะครับเรายืนอยู่หลังไฟซึ่งตรงนี้เออมันค่อนข้างมืดทีเดียวนะครับตรงนี้กระจกก็ติดฟิล์ม จากหน้าจอเห็นเลยว่าตัว iPhone สิบเอ็ด นั้น grain จะเยอะกว่า สิบสอง ตัวน้อยจะเยอะกว่าค่อนข้างมาก แต่ของจริงๆบนหน้าจอวางเทียบกันเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยครับ อ่ะอันนี้แสงมากหน่อย อันนี้หลบไป ข้างบนนี้ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับมืดมืดตื้อๆนะครับ มาเช็ค สมบัติไหม ช่วงนี้ก็ จะบ้ากล้องนิดหน่อยบ้าเลนนะฮะแล้วก็จะถือโอกาส ถ่ายในที่ถึงแล้วนะครับมาโชว์ ให้ดูคอลเลกชันนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดเป็น Ultra Wide นะครับ เห็นไหม เนี่ย ความสว่างต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะเป็นไงบ้างครับผลงานตัวอย่างทั้งหมดที่เราทดสอบกันมานั้น ผมบอกได้เลยว่าจากคลิปเก่านะครับรวมกับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตอบรวมกันว่า สิบเอ็ด ไป สิบสอง Pro เนี่ย มันต่างกันแค่ไหนนะครับในที่แสงสว่างปกตินั้น แต่ถ้าเกิดในที่ที่แสง น้อยหน่อยเนี่ย สิบสอง Pro ทำงานได้ดีมีความสว่างที่มากกว่าด้วยชุดเลนส์ที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดหก แล้วก็ LiDAR ประเด็นหลักของรีวิวนี้เลยเนี่ยวันนี้มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นมันต่างมันดีขึ้นแต่มันไม่ได้แบบโหแม่งไม่มี LiDAR นี่งานนี้อยู่ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ไง LiDAR ไม่ให้ตัวช่วยชีวิตมันแค่มาช่วยให้ทำอะไรให้มันง่ายขึ้น สิบสองพอ สิบสอง Pro เนี่ยอย่าลืมว่าภาพปกติเหมือนกันเป๊ะพอตกค่ำหน่อยเท่านั้นเองถึงจะได้ LiDAR มาช่วย ตอนกลางคืนนะครับจากรีวิวเก่าไปดูได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปก็ได้ สิบเอ็ดปะทะ สิบสอง เนี่ยตอนกลางคืนมันต่างกัน นิดหนึ่งคือมันสว่างกว่า noise มันน้อยกว่ามัน clean กว่า แต่พอเป็น สิบสอง Pro ที่มันมี LiDAR พัวขึ้นมาเนี่ย มันก็ต่างอีกนิดหนึ่ง ทุกอย่างวันนี้พูดคำว่านิดเยอะมากๆเอาอย่างนี้เพื่อเป็นการไม่งงนะครับคุณก็งงผมคุณพูดแม่ก็เริ่มจะงง สรุปแบบง่ายๆนะ อยากฟังแบบไหนแบบแรกเลยครับแบบป้ายยาเฮ้ยใช้ iPhone สิบเอ็ด อยู่พี่ควรเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับเพราะ iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro นะครับผมให้ทั้งสองรุ่นเลยนะแม่งคือ iPhone ที่ดีที่สุดที่เคยทำมา ใช่ถึงแม้มันจะนิดนึงแต่มันมันมันดีขึ้นไง และผมเป็นคนที่รีวิวเรื่องกล้องเป็นหลักแต่อย่าลืมว่ากล้องเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของมือถือหนึ่งเครื่องนะครับ ซี พี ยู เอ่ยที่เร็วขึ้นหน้าจอที่ดีขึ้นตัวเครื่องที่เบาลงเล็กลงแล้วก็แบตน้อยลง มันมีส่วนประกอบรวมๆหลายๆอย่าง แต่ถ้าถามผมที่ใช้ สิบเอ็ด อยู่จะเปลี่ยน สิบสอง ไหม สิบสอง Series ไหม คิดหนักเพราะรู้สึกว่าเอา สิบเอ็ด ไปขายตอนนี้แม่งคงได้เหลือหมื่นเดียวมาเพราะว่าตอนนี้มือหนึ่งประกันศูนย์ผูกสัญญากับค่ายเนี่ยแม่งเหลือหมื่นกลางไงแล้วผมจะขายได้เท่าไหร่วะ แล้วต้องควักอีกประมาณหมื่นกว่าเพื่อเป็น สิบสอง หรือควักอีกประมาณ สองหมื่น กว่าเพื่อเป็น สิบสอง Pro แล้วมันต่างกันนิดนึงผมจะเอาไหมเพราะว่าทุกวันนี้ สิบเอ็ด ทำงานได้อย่าง perfect อยู่ถ้าพี่ทิมคุกเขาไม่ใช่พี่ดิถ้าลุงทิมคุกเขาไม่ออกอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อให้เครื่องแม่งช้าลงเหมือน อดีตที่ผ่านๆมานะผมว่า สิบเอ็ด แม่งใช้ได้อีกประมาณสามปีอะ แต่อย่าลืมว่านะครับมันมี ห้าจี ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ชอบ Apple นะครับซื้อครับเพราะคุณได้ ห้าจี คุณได้กล้องที่ดีขึ้นนิดนึงคุณได้ LiDAR บน iPhone 12 Pro หรือจะ สิบสอง ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณกลางคืนไม่ค่อยได้ถ่ายเนี่ย LiDAR ไม่ทำงานนะถ้าตอนแสงปกติส่วน ยาถอนพิษที่จะให้วันนี้นะครับถ้าเกิดคุณใช้อะไร ก็ได้เนี่ยบอกเลยว่าโหแม่ง สิบสอง สิบสอง Pro งานเปิดตัวพูดแม่งซะยิ่งใหญ่อลังการของจริงมันทำได้แค่นี้เหรอคือเทคโนโลยีคุณพูดซะล้ำยุคแต่ภาพถ่ายที่ออกมาคือผลงานจริงเนี่ยมันค้านความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้อลังการขนาดนั้นนี่ว่าจริงๆในตลาดเนี่ยมีมือถือที่กล้องเจ๋งกว่านี้ค่อนข้างเยอะ คุณเนี่ยเรียกว่าล้าหลังที่สุดแล้วในปัจจุบันนะครับในเรื่องกล้องซอฟต์แวร์เราต้องยอมคุณนะฮาร์ดแวร์คุณล้าหลังที่สุดแล้วเลนส์ tele คุณอะไรอ่ะ สอง เอ็กซ์ อ่ะเขาเขาไป periscope กันหมดแล้วเซ็นเซอร์คุณสิบสองล้านไซส์เดิมไซส์แม่งตั้งแต่กี่ปีมาแล้วคุณเปลี่ยนแค่ชุดเลนส์เป็น เอฟ หนึ่งจุดหก อะไรก็ไม่แถมในกล่องไม่มีแต่เครื่องที่จิ้มซิมกับสายชาร์จแค่นี้หรอ น่ะเห็นไหม อยู่ที่มุมมองครับ ว่าเราจะมองมุมไหน แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมผมมันตอบยากเลยอะ ก็วันนี้นะครับพามขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขอลาประมาณสี่สิบห้าวินาทีอ้าวนับอ้าวขอบคุณสปอนเซอร์ของวันนะครับวันนี้เป็น Hi-Shield ฟิล์มกระจกกันรอย iPhone สิบสอง Series เจ้าเดียวในตลาดที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานกับเจ้า ทรี ดี Triple Strong Max นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทู ดี Triple Strong Max หนึ่งพันเก้าสิบ บาทและเจ๋งที่สุดก็คือกันรอยเลนส์กล้องขอบอลูมิเนียมราคาเริ่มต้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ใครที่สนใจนะครับทาง Hi-Shield ใจดีให้โค้ดลด พี่อาร์ตมานะครับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อผ่าน Shopee เดี๋ยวขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับไปกดซื้อใน Shopee นะครับใส่โค้ดส่วนลดได้ถึงวันที่ห้าธันวาคมนี้นะครับใครที่วางแผนว่าจะซื้อก็สามารถไปซื้อกันรอยมาเก็บไว้ก่อนผมลองติดแล้วนะครับแม่งติดง่ายมากติดเองง่ายมากๆเป็นกันรอยตัวแรกที่ติดอันเดียวแล้วแม่งไม่พัง ก็รีวิว Hi-Shield สี่สิบห้าวินาทีอย่างวะ กันรอย Hi-Shield นี้ถ่ายเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวจะออกตามหลังจากคลิปนี้มานะครับก็ รอดูกันได้ส่วนใครที่มั่นใจมากๆก็เชื่อใจพี่อาร์ตนั้นโค้ดอยู่นี่ครับจัดไปอย่าให้เสียเอาละครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับวันนี้ผมพี่อาร์ต ลาไปก่อนนะครับ ไปนอนคิดว่าจะเอา สิบสอง หรือ สิบสอง Pro ดี เพราะว่าผมบอกตัวเองว่าเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเพราะว่าเออเป็นคนเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้ว ปีนี้ก็ลังเลหลายๆตัวสุดท้ายผมว่าตัดสินใจเอา สิบสอง Series ละกัน กำลังเลงว่าจะเอา LiDAR ไหม หรือไม่เอา LiDAR เนาะค่อยว่ากัน เดี๋ยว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 มีอีกเรื่องหนึ่งลืมเมาส์เลย ไม่ได้ถ่าย เอช ดี อาร์ ให้นะครับ เพราะว่า เอช ดี อาร์ ผม test ให้ตอนเป็น สิบสอง แล้ว กลับไปดูรีวิวเก่าได้นะครับ เอช ดี อาร์ นั้นวันนี้ถือว่ายังใหม่มากๆ อาจจะต้องรออนาคตที่หลายๆค่ายหลายๆคนเขาพัฒนาอุปกรณ์ตามขึ้นมา เพราะวันนี้นะ เอช ดี อาร์ คุณถ่ายแล้วคุณ ไปดูในมือถือรุ่นอื่นๆ ที่ไม่สิบสอง เนี่ยไม่ได้ Android ไม่ต้องคุย นั่นเป็น เอช ดี อาร์ สิบ อันนี้เป็น Dolby Vision เอช ดี อาร์ ซึ่งมันเป็นคนละเวอร์ชันกัน อัพขึ้น YouTube นั้นถ่ายเป็น Dolby เอช ดี อาร์ ถูก YouTube Convert เป็น เอช ดี อาร์ สิบ เหมือน Android ดังนั้น เอช ดี อาร์ นี้เรายังไม่คุยนะครับ รอให้มันตกผลึกกว่านี้เราค่อยมาคุยกัน วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย